เนื้อมัสมั่น หูฉลามนั้นสำคัญ สาเกต้มน้ำตา อย่าลืมเอาไป แม่คนใส่เสื้อขาวสุดยอดเลยครับเนี่ยตอนนี้จองตัวไว้แล้วนะครับวันลอยกระทง เอาใครใส่เสื้อขาวดูหน่อยครับโชว์หน่อยครับส่งเสียงหน่อย เอาเกิดจากหน้าจะได้สวยผลบุญคงช่วยให้เจอกันทุกชาติ อธิษฐานทำใจให้สะอาดเวลาใส่บาตรเจ้าอย่าไปนึกถึงใคร เอาตั้งใจให้มันดีน้องถือทัพพีและพี่จะถือขันใน อย่าไปมองดูพระเดี๋ยวพระจะอายมองหน้าพี่ไว้ คนเดียวก็พอ สิบเพลงรวดครับสิบเพลงรวด ไม่ต้องกลับนะครับรับสิบเพลงรวด นี่เสื้อลายเสื้อเขียวเสื้อขาวรำดีหมดเลยนะครับ